น้องชายเป็นไงไฟต์นี้ผลงานเรา
โอ้ดีใจมากครับแจ้งเกิดสักที
ดีใจ แจ้งเกิดสักทีแพ้มากี่ไฟต์อะน้องชาย
สามไฟต์แล้วครับ
สามไฟต์ไฟต์นี้แจ้งเกิดได้แล้วส่งท้ายปีใหม่ด้วย เป็นไงผลงานเราพอใจระดับไหน
ใช่ครับ ยังแบบไม่พอใจครับผมมันเป็นการคะแนนให้แต่แต่ละยกครั้งแรกครับ
อืมเพิ่งชกอย่างนี้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับใช่ครับ
มันแตกต่างกับที่เราชกมาก่อนหน้านี้ยังไงบ้างครับ
แตกต่างไปเยอะเลยครับ
อืม
แบบต้องทำทุกยกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วต้องไปปรับปรุงจุดไหนเพื่อให้เข้ากับลูกเกมมวยให้ออกคะแนนอย่างนี้
ถอยแบบรู้จักถอยกว่านี้ครับ
อืม
เดินไปอย่างเดียวถอยไม่เป็น <laughs>
อืม
แล้วยกสุดท้ายครับที่เราออกมา แล้วก็อย่างเงี้ยเรามั่นใจไหมตอนนั้น
มั่นใจว่าพอยกห้าได้อยู่คนเดียวแล้ว
อืม แล้วจุดไหนที่ต้องไปเสริมอีก
แข้งซ้ายอะแบบต้อง
อืม
เติมแข้งซ้ายเยอะกว่านี้ครับ
ต้องให้ดีกว่านี้ คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ใช่ครับ โอ้หนักมากเลย
อืม
โคตรหนักครับ
ต้องบังให้ดีกว่านี้นะน้ำหนักเวทต่อไป
ใช่ครับ ร้อยยี่สิบสองนี่เลยครับ
ร้อยยี่สิบสองได้เลยนะ
ได้ครับ
อยากขอบคุณใครบ้างครับ
ต้องขอบคุณนะเพื่อนขอบคุณทีมงานเด่นรักพี่ๆน้องๆในค่ายเดชรักทุกคนครับ
เราเป็นคนจังหวัด
นครศรีธรรมราชครับ
บอก เอฟ ซี ชาวนครศรีแล้วก็ทั่วสารทิศหน่อย
ขอบคุณทุกกำลังใจครับทำได้แล้วครับผมครับ
ร้อย